รีวิวสินเชื่อบ้านจากธนาคารธอส.ต้นปี 2564 ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินเชื่อบ้าน GHB Precious plus จากธนาคารธอส.ฮะ สินเชื่อตัวนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง จะมีเงื่อนไข มีจุดเด่น และที่สำคัญครับ อัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ฮะเราจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจกันนะครับ และนะฮะผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ผมเลือกจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังวันนี้ครับ เป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะจากธนาคารธอส.ที่มีชื่อโครงการว่าสินเชื่อ GHB Precious Plus นะครับต้นปี 2564 เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ สินเชื่อตัวนี้ฮะจะมีจุดเด่นอะไรบ้าง จะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง จะมี detail เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาค่อยๆเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างละเอียดเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันถึงตัว Product นะครับ ผมอยากจะขอย้อนไทม์ไลน์ของปี 2020 ให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนิดนึงก่อนนะฮะ คือตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ช่วงตั้งแต่ต้นปีนะฮะ มกราคมกุมภามีนาเนี่ยเริ่มนะฮะมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะ ซึ่งการระบาดของโควิด -19 ครั้งนี้ครับ เป็นจุดชนวนใหญ่มากๆเลยนะฮะ ที่ส่งผลเอฟเฟกต์ไปถึงภาคส่วนเศรษฐกิจต่างๆ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ มันลามไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ดังนั้นเศรษฐกิจภาคส่วนต่างๆนะครับ sector ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะฮะ อสังหาริมทรัพย์ การส่งออกท่องเที่ยวเนี่ยได้รับผลกระทบหนักมากๆนะครับทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบและชะลอตัวไปเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยครับตั้งแต่ไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 ของปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยครับได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับลงมาเรื่อยๆเลยนะ มีการลดทั้งค่า MRR MLR MOR หมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการปรับลดดอกเบี้ยพวกนี้ครับมันส่งผลสืบเนื่องมาทำให้อัตราดอกเบี้ยบ้านเนี่ยมันต่ำไปด้วยครับ แต่ก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะ ผมฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่า MRR MLR MOR เนี่ยคืออะไรนะครับ ผมได้ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ อยู่ใน YouTube Channel นี่แหละฮะ ถ้าใครอยากดูนะครับ สามารถกดลิงก์ข้างบนนี้ครับเพื่อเข้าไปดูได้เลยครับ ดังนั้นนะครับสืบเนื่องมาจนถึงต้นปี 2564 ที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็ยังไม่มีการปรับตัวขึ้นเลยนะ ยังคงที่อยู่ ดอกเบี้ยนโยบายครับยังคงไว้อยู่ที่ 0.5% อยู่นะครับณวันที่อัดคลิปนี้นะ เป็นผลทำให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือสินเชื่อต่างๆเนี่ยอยู่ในอัตราที่ยังคงถูกอยู่นะครับ ดังนั้นครับในช่วงต้นปีนี้นะฮะหรือไปจนถึงไตรมาสที่2เนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่าสำหรับคนที่วางแผนนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับการซื้อบ้านซื้อคอนโดไว้แล้วเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะที่เราจะเข้าซื้อในช่วงนี้ เพราะนะครับดอกเบี้ยยังคงถูกอยู่เหมือนกับช่วงปลายปีเลยนะครับซึ่งในปลายปีที่แล้วครับผมได้เคยทำคลิปวิดีโอนะครับได้เคยไลฟ์คุยกับเพื่อนๆและในหัวข้อที่ว่าไอ้ตกลงปี 2021 เนี้ยในมุมมองของผมครับมันยังคงจะเป็นปีทองของการซื้อบ้านอยู่หรือเปล่า รวมถึงผมได้สรุปภาพรวมนะครับของตลาดในปี 2020 ไว้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูนะครับสามารถกดลิงก์ด้านบนนี้เพื่อเข้าไปดูคลิปวิดีโอตัวเต็มได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะฮะของสินเชื่อ GHB Precious Plus กันบ้างครับ เริ่มต้นตั้งแต่ระยะเวลาการขอสินเชื่อนะครับ สามารถยื่นขอได้ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2564 นะ ไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคมปี 2564 นะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นครับจะต้องทำนิติกรรมให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันที่ 30 ธันวาคมปี 2564 นะครับ มาดูคุณสมบัติของผู้กู้กันบ้างครับ คุณสมบัตินะครับจะต้องเป็นลูกค้าที่มีรายได้ตั้งแต่ 70,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ จะคล้ายๆกับสินเชื่อ GHB Precious ที่เคยทำไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะ และเป็นลูกค้ารายย่อยทั่วไปนะครับ เป็นลูกค้าสวัสดิการที่ไม่มีเงินฝากนะครับ ดังนั้นสินเชื่อ GHB Precious Plus ตัวนี้ก็จะเหมาะนะครับ และเป็นสินเชื่อสำหรับคนที่มีรายได้สูงนิดนึง สูงแค่ไหนก็ต้องเกิน 70,000 บาทต่อเดือนนะครับ มาดูวัตถุประสงค์ในการยื่นกู้กันบ้างครับ วัตถุประสงค์แรกนะครับ เพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดนะครับ ไอ้ที่ดินพร้อมอาคารเนี่ยหมายรวมไปถึงบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับทาวน์โฮมทั้งนั้นนะครับเป็นที่ดินพร้อมอาคารหมดนะฮะและอาคารชุดเนี่ยก็คือพวกคอนโดมิเนียมนั่นแหละครับ2นะครับเพื่อปลูกสร้างอาคารหรือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารอันนี้ปลูกบ้านก็ได้นะครับ3นะครับเพื่อซื้อที่ดินเปล่าที่เป็นทรัพย์ NPA ของธอส.นะครับ4นะครับเพื่อต่อเติมขยายซ่อมแซมอาคารนะฮะ5เพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดจากสถาบันการเงินอื่นนะครับ6นะฮะเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินเปล่าจากสถาบันการเงินอื่น จากนั้นนะฮะก็มาปลูกสร้างอาคารนะครับ7นะครับเพื่อไถ่ถอนที่ดินพร้อมอาคารจากสถาบันการเงินอื่นนะครับและเอามาปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซมขยาย ดังนั้นนะครับสินเชื่อ GHB Precious Plus ตัวนี้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมแทบทุกวัตถุประสงค์นะครับสำหรับเรื่องบ้านเลยนะฮะก็หลากหลายเลยนะครับมาดูเรื่องวงเงินกันบ้างครับ วงเงินนะครับธนาคารบอกว่าให้วงเงินกู้รวมทุกบัญชีภายใต้หลักประกันเดียวกันตั้งแต่ 8 ล้านบาทขึ้นไปนะครับดังนั้นการจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้เนี่ยยอดสินเชื่อของเราต้องเกิน 8 ล้านบาทขึ้นไปนะฮะรายได้สูงไม่พอนะครับยอดกู้ก็ต้อง 8 ล้านบาทขึ้นไปด้วยนะฮะส่วนจำนวนเงินที่เขาจะให้กู้นะครับหลักเกณฑ์เนี่ยจะเป็นไปตามที่ธนาคารธอส.กำหนดนะครับก็ลองพูดคุยสอบถามนะครับกับเจ้าหน้าที่ธอส.ดูนะฮะระยะเวลาผ่อนครับระยะเวลาผ่อนนะฮะจะต้องผ่อนไม่น้อยกว่า 3 ปี 6 เดือน และผ่อนได้นานสูงสุดไม่เกิน 40 ปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับอายุผู้กู้รวมกับระยะเวลาที่ขอกู้เนี่ยจะต้องไม่เกิน 70 ปีนะยกเว้นในกรณีที่เป็นข้าราชการตุลาการอัยการหรืออื่นๆที่มีอายุเกษียณราชการมากกว่า 60 ปีนะครับให้ใช้อายุผู้กู้เมื่อรวมกับระยะเวลาที่ขอกู้แล้วจะต้องไม่เกิน 75 ปีนะฮะมาถึงส่วนที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดแล้วนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะคืออัตราดอกเบี้ยของ GHB Precious Plus ตัวนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยนะฮะถ้าเราใช้ค่า MRR ณวันที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับก็คือต้นเดือนมกราคม 2564 เนี่ย MRR ของธอสอยู่ที่ 6.15% ครับ ไปดูอัตราดอกเบี้ยกันครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 และปีที่ 2 นะครับ จะได้แบบคงที่อยู่ที่ 2.22%โอ้ ต่ำเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 3 ครับ จะเป็นแบบลอยตัวนะครับ เป็น MRR ลบ 3.46% ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 4 ไปจนถึงปีที่ 7 นะครับ ก็จะยังคงลอยตัวอยู่นะ เป็น MRR ลบ 2% ต่อปีครับ และปีที่ 8 นะครับ เป็นต้นไปจนครบอายุสัญญาเนี่ยนะครับ จะเป็น MRR ลบ 0.5% ต่อปีฮะ ถ้าเราแทนค่า MRR เท่ากับ 6.15 นะครับ และใส่ไปในตารางเนี้ย จะได้ออกมาว่าเฉลี่ย 3 ปีแรกครับ สินเชื่อตัวนี้จะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.37% ต่อปีครับ ในส่วนค่าธรรมเนียมนะครับ จะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมยื่นกู้ร้อยละ 0.1 ของวงเงินทำนิติกรรมนะครับ และเอกสารนะครับที่ใช้สมัครเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆครับคือ 1 เอกสารยืนยันตัวตนนะฮะพวกสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านใบสมรสใบเปลี่ยนชื่ออะไรว่าไป 2 คือหลักฐานรายได้นะครับ พนักงานเงินเดือนก็เป็นสลิปเงินเดือนนะครับสำหนังสือรับรองเงินเดือน ผู้ประกอบการก็จะเป็นงบการเงินย้อนหลังใบจดทะเบียนบริษัทนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับ และ 3 คือเอกสารหลักประกันนะฮะซึ่งในที่นี้ในเรื่อง detail เอกสารนะผมขออนุญาตไม่ลง detail นะเดี๋ยวนะครับถ้าใครสนใจนะฮะสินเชื่อตัวนี้นะสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ธนาคารธอสทุกสาขาเลยนะครับหรือสามารถไปดู detail เพิ่มเติมได้นะครับรวมไปถึงเอกสารที่ผมติดไว้เนี่ยคุณสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าเขาใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของธนาคารธอสนี่แหละถ้าใครสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง YouTube นี้นะสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับคืออย่างนี้นะครับการซื้อบ้านหรือการกู้ซื้อบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอีกหนึ่ง process นะที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนก่อนที่จะไปยื่นกู้ครับควรจะเตรียมความพร้อมมากๆเลยนั่นคือการเตรียมพร้อมในเรื่องทั้งเอกสารเตรียมพร้อมเรื่องสถานะทางการเงินควรวางแผนการเงินยังไงควรจัดสรรชีวิตยังไงให้เวลาเราไปกู้บ้านแล้วมันผ่านแน่ๆครับซึ่งตรงนี้ผมอยากบอกว่าผมได้ทำคลิปนะครับไว้อย่างละเอียดเลยนะว่าก่อนคุณจะไปกู้บ้านนะครับคุณควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อให้มันกู้ผ่าน 100% ธนาคารเขามีหลักคิดเกณฑ์พิจารณาอะไรบ้างทำแบบไหนธนาคารไม่ชอบทำแบบไหนธนาคารชอบนะฮะผมได้ทำไว้อย่างละเอียดอธิบายทุกอย่างไว้อย่างละเอียดเลยนะครับอยู่ใน YouTube Channel นี่แหละถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับสามารถกดลิงก์ด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดู detail ก่อนได้นะว่าเตรียมความพร้อมยังไงให้กู้บ้านผ่าน 100% นะครับต้องมีประโยชน์แน่ๆฮะและเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเวลาเรากู้บ้านมานะครับตรงนี้เนี่ยเผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับเวลาเราผ่อนบ้านไปได้สัก3ปีครับมันจะต้องมีกระบวนการหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราครับกระบวนการนั้นเรียกว่าการรีไฟแนนซ์บ้านครับผมขออนุญาตพูดเร็วๆตรงนี้นะฮะการรีไฟแนนซ์บ้านนะครับคือการไปขอยื่นสินเชื่อกับธนาคารใหม่นะฮะเพื่อที่ว่าเราจะขอลดอัตราดอกเบี้ยให้มันกดต่ำลงมาถูกนะฮะเหมือนในช่วง3ปีแรกคือโดยธรรมชาติของอัตราดอกเบี้ยบ้านนะครับเขาจะถูกในช่วง3ปีแรก3ปีแรกเนี่ยณเวลานี้นะครับอยู่ที่3นิดๆนะครับอัตราดอกเบี้ยนะแต่พอปีที่4ครับมันก็จะกระโดดสูงขึ้นไปลองดูจากสินเชื่อตัวที่เราพูดกันมาก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำและต้องทำนะครับก็คือเมื่อครบ 3 ปีนะครับเราควรจะไปรีไฟแนนซ์หรือ retention นะครับขอลดดอกเบี้ย เพื่อที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้มันกลับลงมานะฮะใกล้ๆกับ 3 ปีแรกนั่นเองแหละครับซึ่งในที่นี้นะถ้าใครยังไม่รู้จักการรีไฟแนนซ์เลย หรืออยากหาข้อมูลเพิ่มนะครับผมได้ทำคลิปอีกแล้วนะฮะไว้ในช่อง YouTube นี่แหละครับสามารถกดด้านบนนี้ครับเพื่อเข้าไปดูคลิปรีไฟแนนซ์แบบเต็มได้เลยนะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาสินเชื่อบ้านเพื่อที่จะไปกู้ซื้อบ้านนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวเลือกนะฮะที่ช่วยประกอบการตัดสินใจให้ทุกๆคนนะแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับผมอยากจะย้ำให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้นะว่าเวลาเราเลือกสินเชื่อนะครับเราต้องดูหลายๆที่เพื่อเอามาเปรียบเทียบนะครับอย่าดูเพียงที่เดียวหรือถ้าเซลล์โครงการเขาบอกว่าที่นี้ดีมากดีมากเนี่ยเราฟังเขาได้แต่เราอย่าไปเชื่อเขาหมดนะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปดูว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาบอกว่าดีอ่ะมันมีแบงก์อื่นดีกว่านี้หรือเปล่าทำไมต้องทำแบบนั้นครับเพราะอัตราดอกเบี้ยที่มันถูกลงอะครับมันหมายความว่าเราจะประหยัดดอกเบี้ยได้มากขึ้นไงครับดังนั้นนะฮะอยากให้ทำข้อมูลเยอะๆทำการบ้านเยอะๆนะครับและนะฮะถ้ามีสินเชื่อบ้านตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะพยายามเอามารีวิวเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในช่องนี้แหละครับในปี 2564 นี้ครับหลายๆอย่างก็ดูเหมือนจะเอื้ออำนวยนะครับสำหรับผู้ซื้ออย่างเรานะทั้งอัตราดอกเบี้ยที่ยังต่ำอยู่ณเวลานี้นะครับ3ปีแรกเนี่ยก็ไม่เกิน3ก็มีให้เห็นหลายธนาคารนะรวมไปถึงเดฟหลายๆเจ้าก็ลดราคากันนะครับและในอนาคตนะฮะผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าปีนี้รัฐบาลน่าจะมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับอสังหามาให้เราอีกนะครับทุกอย่างมันดูดีดูน่าซื้อไปหมดเลยครับแต่ที่สำคัญครับสิ่งที่ผมอยากจะย้ำอยากจะเตือนเพื่อนๆทุกคนนั่นก็คือว่าเราต้องไม่ลืมที่จะประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลานะครับแน่นอนครับว่าวันนี้โอเคดอกเบี้ยมันถูกราคามันถูกนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้เตรียมความพร้อมแต่ถ้าวันนี้สถานะการเงินเรายังไม่มั่นคงยังไม่แน่นอนผมคิดว่าการที่เรารีบไปซื้อเพราะเราไปห่วงโปรโมชั่นมากจนเกินไปหรือไปหวังส่วนลดมากจนเกินไปจนลืมคำนึงถึงความเสี่ยงคำนึงถึงความพร้อมเนี่ยผมว่ามันจะสร้างปัญหาในระยะยาวนะครับก็ไม่อยากให้ไปเจอปัญหาแบบนั้นกันนะด้วยความหวังดีนะครับสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับฝากกด Subscribe ช่อง Guru Living นะผมจะทำคลิปนะครับรีวิวสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับอัปเดตความรู้อสังหาริมทรัพย์และการเงินให้เพื่อนๆดูอีกทุกวันเลยนะครับฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะมีออกมาตลอดนะครับและที่สำคัญครับสามารถติดตามผมต่อได้ในช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Guru Living นะครับหรือ TikTok Guru Living นะสามารถไปเจอกันได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ